ขอบคุณวันนี้ ที่ฉันมีลมหายใจอีกครั้ง ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่ทำให้ฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆ นำพาความมั่งคั่งมาให้กับตัวฉัน ขอบคุณพระเจ้า ที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในทุกวัน ขอบคุณความสุขของฉัน ที่ส่งต่อสิ่งดีงามให้กับผู้คนทั่วโลก ขอบคุณรอยยิ้มของฉัน ตราตรึงใจผู้คนมากมายที่ได้เห็น ต่างก็มีความสุขที่ได้เจอฉัน ฉันขอขอบคุณคนรักของฉัน ที่ฉันอยู่ด้วย และมีความร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันส่งต่ออาชีพด้านดีตลอดเวลา ฉันช่วยเหลือผู้คนมากมายให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ใครเจอฉันโคตรโชคดีเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคน ฉันส่งต่อสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ ฉันขอบคุณพระเจ้าที่ประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉัน และฉันขอบคุณตัวฉันที่โปรแกรมจิตด้านดีตลอดเวลา นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับธุรกิจตัวเอง สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ฉันส่งต่อสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ ผู้คนที่ได้เจอฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคน ฉันเป็นคนมีความสุข ไปที่ไหนก็ได้รับสิ่งดีงามตลอดเวลา ไม่ว่าฉันไปที่แห่งใด ที่แห่งนั้นล้วนเจริญรุ่งเรืองตลอดเวลา ฉันได้รับพลังจากจักรวาลแห่งนี้ ทุกสรรพสิ่งรักฉันและคอยสนับสนุนฉันตลอดเวลา ไม่ว่าฉันทำอะไร ล้วนประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ